นับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปจับจ้องมองจีนจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจหลากหลายแง่มุมที่น่าสนใจของนครเฉิงตู ซึ่งเป็นเมืองเอกของมณฑลเสฉวนนะครับแน่นอนครับว่าสิ่งแรกที่นักท่องเที่ยวทุกคนเวลาไปถึงเมืองไหนที่เป็นจุดหมายปลายทางก็ต้องไปสำรวจเมืองกันก่อนครับและที่นครเฉิงตูแห่งนี้ท่านผู้ชมครับเราก็จะได้พบเจอกับหลากหลายสิ่งหลากหลายสถานที่ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าซึ่งเป็นอาคารแห่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียรวมไปถึงถนนคนเดินที่เราสามารถไปถ่ายภาพร่วมกับตัวละครจากภาพยนตร์แอนิเมชันสุดฮิตอย่างนาจาได้ด้วยรวมไปถึงการแสดงไฟที่เป็นการหลอมรวมเอาตำนานดั้งเดิมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าด้วยกันจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับมาสู่นครเฉิงตูมณฑลเสฉวนค่ะเมืองโบราณอายุหลายพันปีทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนขณะเดียวกันนะคะก็เป็นเมืองใหญ่แห่งความเป็นทันสมัยและความเป็นสากลด้วยค่ะ เมืองเฉิงตูนี้นะคะมีอากาศที่ดีเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยมีผลิตภัณฑ์การเกษตรที่อุดมสมบูรณ์และมีอาหารที่เลิศรสหลากหลายอย่างซึ่งชาวจีนโบราณเคยมีคำกล่าวกันว่าวัยหนุ่มสาวไม่ควรเข้าเสฉวนก็เนื่องด้วยวิถีชีวิตแบบ slow life และบรรยากาศที่ผ่อนคลายอย่างยิ่งในที่นี่ค่ะ แต่ทุกวันนี้นะคะนครเฉิงตูในฐานะเป็นเมืองเอกของมณฑลเสฉวนกำลังแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วและการนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่คึกคักค่ะ วันนี้เย็นจือจะพาคุณผู้ชมทั้งหลายไปสัมผัสกับนครเฉิงตูทั้งอดีตและปัจจุบันด้วยค่ะ นครเฉิงตูตั้งอยู่ที่มณฑลเสฉวนทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมที่ย้อนกลับไปกว่า สามพัน ปีการค้นพบแหล่งโบราณคดีจินซาเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองนี้ในฐานะเป็นเมืองประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของจีนนครเฉิงตูจึงมีโบราณสถานและสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมากมายหลายแห่ง ขณะที่นครเฉิงตูเป็นเมืองเอกของมณฑลเสฉวนไม่เพียงเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจวัฒนธรรมและการคมนาคมในภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเท่านั้นแต่ยังเป็นฐานอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงที่สำคัญและศูนย์กลางโลจิสติกส์ทางการค้าอีกด้วย ด้วยดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และสภาพอากาศที่ดีนครเฉิงตูจึงเป็นเมืองที่มีทรัพยากรสมบูรณ์และมีคุณภาพชีวิตที่ดีมาตั้งแต่อดีตนอกจากนี้แล้วที่นี่ยังเป็นบ้านเกิดของหมีแพนด้าหรือแพนด้ายักษ์ซึ่งศูนย์อนุรักษ์และวิจัยเพาะพันธุ์หมีแพนด้าในนครเฉิงตูเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลก วัฒนธรรมอาหารการกินของนครเฉิงตูก็มีชื่อเสียงเช่นกัน อาหารเสฉวนถือเป็นหนึ่งในแปดอาหารหลักของจีน ขึ้นชื่อด้วยรสชาติที่เผ็ดร้อน ชาลิ้นและเข้มข้น อย่างเช่นหม้อไฟ ชนชวนเซียง และบะหมี่ตันตันเมี่ยนเป็นต้น เป็นอาหารท้องถิ่นที่โดดเด่น นครเฉิงตูยังเป็นเมืองที่มีจังหวะชีวิตที่ผ่อนคลาย ทั่วเมืองเต็มไปด้วยร้านชา ผู้คนมักจะนั่งจิบชา พูดคุย และเพลิดเพลินกับวิถีชีวิตแบบ slow life
ที่นี่เป็น Global Center ของนครเฉิงตู ตึกอาคารใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย โดยกินพื้นที่กว้างถึง หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านตารางเมตร เป็นศูนย์รวมความบันเทิงแห่งใหม่สำหรับการท่องเที่ยวแบบครบวงจร แนวคิดการออกแบบของ Global Center นี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมดั้งเดิมของบ้านหลังทางภาคตะวันตกเสฉวน โดยเราจะเห็นได้ว่าหลังคาที่เป็นรูปทรงเหมือนคลื่นน้ำนั้น เป็นสัญลักษณ์แห่งภูมิประเทศภูเขาและน้ำของพื้นที่บริเวณที่ราบเฉิงตู และผนังที่เป็นกระจกนั้นนะคะ กลับสะท้อนให้เห็นถึงความทันสมัยและนวัตกรรมของนครเฉิงตูในทุกวันนี้ค่ะ
เมื่อก้าวเข้าสู่ศูนย์การค้า Global Center ก็ราวกับได้เข้าสู่โลกแห่งอนาคต ที่นี่มีโอเชียนพาร์คเทียมในร่มที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย และยังมีร้านค้ามากกว่า สามพัน ล้าน ร้านอาหารมากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน โรงภาพยนตร์ ไอแม็กซ์ และโรงแรมระดับ ห้า ดาว สิ่งที่น่าสนใจยิ่งก็คือ ศูนย์การค้า Global Center ใช้ระบบการจัดการอัจฉริยะที่ทันสมัย ตั้งแต่การใช้พลังงานไปจนถึงการควบคุมดูแลจำนวนผู้เข้าชม ทุกอย่างถูกบริหารจัดการด้วยระบบดิจิทัล แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนครเฉิงตูในฐานะต้นแบบเมืองอัจฉริยะของจีน
อยากจะบอกว่าเสน่ห์ของนครเฉิงตูก็เป็นอย่างนี้แหละ มีทั้งตึกระฟ้าห้างสรรพสินค้าสมัยใหม่ และเขตชุมชนที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี มีทั้งวัฒนธรรมดั้งเดิมและกลิ่นอายของยุคสมัยใหม่ จากอารยธรรมสู่โบราณเมื่อสามพันกว่าปีก่อน มาถึงเมโทรโพลิตันแห่งใหม่ในทุกวันนี้ นครเฉิงตูยังคงความเปิดกว้างและความเป็นมิตรมาโดยตลอด สืบทอดความเก่าแก่และการนวัตกรรม พัฒนาไปยังข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ
ตอนกลางทางเข้า Global Center จะเห็นป้ายขนาดใหญ่ที่มีภาพตัวเอกจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนาจาสอง ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานของกลุ่มนักสร้างแอนิเมชันจีนรุ่นใหม่ และนครเฉิงตูในฐานะเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของวัฒนธรรมดั้งเดิมและพลังแห่งนวัตกรรมผสมผสานกัน ก็ทำให้ภาพยนตร์ที่เป็นที่จับตามองทั่วโลกเรื่องนี้ถือกำเนิดขึ้นในที่นี่ จนถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ภาพยนตร์เรื่องนาจาสองได้ทำยอดบ็อกซ์ออฟฟิศสูงถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ กลายเป็นภาพยนตร์เอเชียเรื่องแรกที่ได้ทำสถิติสูงสุด ในเมืองเฉิงตู ผู้คนจะสามารถพบเห็นองค์ประกอบจากภาพยนตร์เรื่องนี้ในหลายๆสถานที่
ที่นี่คือถนนเจียวจื่อตั้งอยู่ในเขตพัฒนาอุตสาหกรรมไฮเทคของนครเฉิงตู โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ถนนเจียวจื่อก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่ต้องมาปักหมุดแห่งใหม่ในนครเฉิงตู เพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าในแถวนี้นะคะ มีรูปปั้นของตัวละครต่างๆ จากภาพยนตร์เรื่องนาจา ตัวละครน่ารักน่ารักทั้งหลาย จากจอเงินมาถึงถนนสายนี้ ยินดีต้อนรับผู้คนทั้งหลาย ชวนให้ถ่ายภาพ ชวนให้ถ่ายเซลฟี่ร่วมกัน จึงอยากถามท่านผู้ชมนะคะว่าอยากถ่ายภาพกับตัวละครตัวไหนมากที่สุดค่ะ
龙族犯下滔天罪行，
我们报仇雪恨的千载良机到了。
你一定要活下去！小叶是魔，那又如何？
我们都来自马来西亚。之后第一天我们就去到了这个重庆，然后就来了成都。那么刚才我们就特地来了这里，就是为了拍这个哪吒的雕像。 <laughs> 第二季的这个剧情，我们觉得就真的特别特别的好，简直可以说是有爆点啊。那么我们回去的时候，还是会再带我们的儿女们再去看多一次的。
过来成都玩的，然后刷到有打卡的，就想过来跟哪吒合照，感觉好好看。
我是四川雅安的，然后我今天是专门过来打卡这个的。我觉得这个电影吧，它之所以成功，其实跟它对中华文化那个深度挖掘其实很有关系嘛。我觉得就是把中华的传统文化跟那个现代动画技术相结合，然后展现了我们东方极致的美学。
ทวินทาวเวอร์ที่สูงตระหง่านยิงไปสู่ท้องฟ้านี้นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของนครเฉิงตู และเป็นสัญลักษณ์แห่งการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างเทคโนโลยีและศิลปะค่ะ โดยในคืนนี้นะคะที่นี่มีการจัดการแสดงแสงไฟภายใต้ธีมของภาพยนตร์เรื่องนาจาสองเชิญชวนทุกท่านร่วมชมการแสดงแสงไฟนี้ค่ะ เรามาสัมผัสกับการหลอมรวมระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่และตำนานดั้งเดิมพร้อมกันค่ะ
แสงไฟระยิบระยับจับเป็นภาพนาจา วีรบุรุษในตำนานโบราณของจีน ฉายสู่ท้องฟ้านครเฉิงตูยามราตรี เทคโนโลยีสมัยใหม่ช่วยให้วัฒนธรรมดั้งเดิมของจีนมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง และยังทำให้นครเฉิงตูในยามค่ำคืนยิ่งสวยงามอร่ามตา ในขณะนี้ทวินทาวเวอร์กำลังกลายเป็นผืนผ้าขนาดยักษ์ที่แสดงศิลปะภาพวาดพู่กันจีนโบราณผสานกับเทคโนโลยีดิจิทัลทันสมัย แสงสีที่เพลียวไหวถ่ายทอดเรื่องราวของนาจา จากเด็กผู้ท้าทายโชคชะตาสู่การเติบโตและการเปลี่ยนแปลง นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของนาจาเท่านั้น อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงของนครเฉิงตูอีกด้วย
นครเฉิงตู เมืองที่ผสมผสานวัฒนธรรมโบราณเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่กำลังเผยมนต์เสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ไปยังทั่วโลก ตั้งแต่ศูนย์อนุรักษ์แพนด้ายักษ์ไปจนถึงศูนย์การค้า Global Center จากรูปปั้นนาจาริมถนนเจียวจื่อไปจนถึงการแสดงแสงสีของทวินทาวเวอร์ ทุกสถานที่ล้วนสะท้อนถึงการบรรจบกันระหว่างอดีตและอนาคต การถือกำเนิดของชุดภาพยนตร์เรื่องนาจา แสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ความคิดสร้างสรรค์และความฝันของนครเฉิงตู ที่นี่คือจุดนัดพบของประวัติศาสตร์กับเทคโนโลยี ศิลปะกับวัฒนธรรม และในทุกวันนี้นครเฉิงตูกำลังเปิดประตูต้อนรับเพื่อนๆจากทั่วโลก พร้อมเดินหน้าสร้างเรื่องราวของตัวเองต่อไป
เรื่องราวความน่าสนใจของนครเฉิงตูยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับกลับมาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าครับส่วนวันนี้หมดเวลาของจับจ้องมองจีนแล้วเราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง วันนี้สวัสดีครับ